แอบไปอย่างนี้
ไปไปไปวันใหม่ไปแต่งตัวลูก
ใช่ต้องไปแต่งตัวแล้ว เด็กคนนี้มาแอบถ่ายคลิปค่ะครูคุณครูเด็กคนนี้มาแอบถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งค่ะ
ไม่แอบถ่ายคลิป แอบถ่ายแล้วก็ไปเนี่ยเอาสัก
เอาจักสองวิบ่
สองสามวิก็ไปไหม
น้องวันใหม่มีลำถวาย
ยืนอยู่เมื่อกี้แม่ว่ามันเงาอย่างมาขังๆแม่ เอ้า
เราไปดิ ไปส่งเราไปดิผมว่า
ไปส่งเราหน่อยว่าสันน้องไหม
เออ เบิ่งน้องไงก็เยื่อย
<laughs> วันนี้มือสุดท้ายเด้อจ้าพ่อแม่แม่
เออมวนกรุ๊บแหละมันนี่มือแรกนี่มวนกรุ๊บมวนกรุ๊บ
ใครไม่มาคืนนี้อดเลยนะทุกคน
คือแรปเปอร์แท้
เอากระเป๋าอันนี้ไว้แป๊บนึง ซอแจ้งนะคะครู
เลิศค่ะ
สวัสดี
กลับน้ำไหนเจ้าเนี่ย จะมาแก่ โอ้ยผักเรามีเนาะ
เวทีกำลังตั้งบ่เป็นหยังเฮามาทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับ อุ้ย บูธเอ็มร้อย อันนี้น้องเติ้ลอีหลีได้นี่บ่เป็นน้องเติ้ลตัวปลอม <laughs> เอาเอาเห็นกันบ่เอา บ่เห็นเตี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ย
เห็นแล้ว
<laughs> ไปเอ็มร้อยไหม ไป
ซ้ำแขนมาเพราะอร่อยครับ
ไปขโมยไปขโมยเอ็มร้อยมาให้ป้าหน่อยป้าไม่ไหวแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
ป้าเหรอเนี่ย
ป้า
โอ้ย
อุ้ยมื้อนี้แจกทองบ่ค่ะ
แจกทองทุกวันนะครับ
มื้อนี้แจกทองบ่ค่ะ สวัสดีค่ะ
อุ้ยน้ำแฉะเด้อ
ได้เลยค่ะ อย่ามาหมิ่นเราเราอาบน้ำแล้วจริงๆ ถ้าไม่ตั๋ว
เฮ้ย เราก็ไม่ตัวเด้อเราอาบแล้วเด้อ
เมื่อวานมายืนอยู่หม่องนี่ล่ะ นี่
เอาพี่หวานคำมาเบิ้งวะ
มาแล้วเนาะ
ผมไม่ได้มาน้ำมูว่ะ ไม่ได้มากับเพื่อนเลย
มาแล้วเนาะ พอโจพา มาเบิงใจเกินร้อย
คนหลายเขาก็ได้
ทางเจ้าหน้าที่ก็ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านตั้งแต่หัวค่ำครับ
ที่เป็นเพื่อน
อ่า หลายๆมือหลายๆเป็นมือ เอา รางวัลเราก็ยังเหลืออยู่หลายอยู่ตู้เย็นก็ยังบ่ออกครับเหลืออยู่สองตัว
งานฟรีเด้อจ้าพ่อพ่อแม่แม่มาหลายๆเด้อ
สองเครื่อง ออกจากได้แล้วครับตู้เย็นจังไงก็ต้องออกให้เบิร์ด
มากันหลายๆเด้อ งานงิ้วของ
พี่น้องจับยังไปใส่ซื่อๆมันอยู่ในไห
อำเภอจัตุรัส
จัตุรัสชัยภ
แล้วไม่เบิดทุกสิ่งูแล้ว
มิ
มาให้กำลังใจ
ของรางวัล
เอากล้องให้หนูก็ได้ค่ะ
บริจาคมาฟรีครับจาก พ่อค้านักธุรกิจข้าบดีในอำเภอจตุรัสผู้มีจิตใจเป็นกุศลใจบุญท่านบริจาคมา
เดี๋ยวเด้อค่ะหนูหามุมกัน
บริจาคมาให้เป็นรางวัลให้กับกาชาดจตุรัสนำมาแจกให้พี่น้องอีกรอบหนึ่ง
ได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทุกปีเราแจกหมดเลยนะครับปีนี้ก็จะแจกหมดเหมือนเดิมไม่ให้เหลือค้างร้านเลยเอาไปให้หมดทุกที่ทุกอัน
กระเป๋าพวกเขาก็ตัวนี้ให้ กระเป๋าพวกเขาก็ลูกให้ ต้องเปลี่ยนกระเป๋าไม่ได้เทนี่มันเบ
มัน
เลย
ลโพด
น่ารักนะ
นะครับรางวัลมีทั้งนั้น
นั่นแหละมันน่ารักมันเข้ากับชุดไง
เอา
แต่พี่น้องล้วงเอา
หวานตัดเข้ม
ว่าตันเข้มบ่
ในไห
เธอบ่เข้าใจแฟชั่น
แฟชั่นไหมบ่
เมื่อคืนเมื่อ
นั่น
ฮะ
วานตู้เย็นก็ออกไปแล้ว
เห็นบ่
จะได้ว่าป้าสามวะ
สองแล้วจักรยานก็ออกไปหลายคัน
เออดี แบบนี้แหละที่แล้วนี่
วันนี้จักรยานเหลืออยู่เจ็ดคันนะครับที่นับดูเหลืออยู่เจ็ดคัน
ว้ายอย่าเหยียบลูกคอยอย่าเหยียบลูกคอย
รางวัลใหญ่ๆอีกมากมายพัดลม
แอดมินยังผู้ใหญ่อยู่
อุ้ยเขาพูดมาคืออย่างนี้
เครื่องใช้ไฟฟ้าหม้อหุงข้าวกระติกน้ำร้อน
เออก็ได้
เฮ้ยวันนี้เทเลย
ทีวี
โอเคครับพี่น้องมาแล้วมาเริ่มให้กำลังใจกัน
วันนี้เทเลย
แล้ว
หลาย
ก็เลยใหญ่เป็นบ่าวจ่อยลูกคอย
ก็ ของใช้ต่างๆอีกมากมายนะครับ
เออ
ก็เป็นผู้ชายไปเบิดทุกคนแล้วบัดที่นี่
มีครบทุกอย่างเลยให้พี่น้องที่ร้านกาชาดของเรา
ตอนนี้พ่อถอดกระเป๋าออกเพื่อแม่เลย
ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนไม่ได้ขาดเลยช่วงหัวค่ำอย่างนี้คนยังไม่เยอะก็เรียนเชิญนะครับตามอัธยาศัย
โอ้
ท่านที่ยังไม่ได้ทานข้าวก็ไปรับประทานอาหารกันก่อนซื้อหาขนมกันก่อน หลังจากอิ่มหนำสำราญแล้วก็แวะมาทำบุญร่วมกับร้านกาชาด
ย่างเล่น ก่อน
เราได้เป็นส่วนหนึ่งของร้านกาชาดจตุรัสได้มีโอกาสที่จะช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยต่างๆที่มาขอให้กาชาดช่วย
อุ๊ยใครเดินตามพี่อ่ะอุ๊ย อุ๊ย เดินตามพี่อิงเนี่ย
เอาคุณครูไปแล้ว
ๆโอเคพี่น้อง
สวัสดีครับ
อย่าลืมเด้อ
โอ้ได้อย่างอ่อน
ใจกันหลายๆชมฟรีเด้อชม
โอ้เอา
ใช้เน็ตอะไรได้อ่ะพี่
ครับครับครับของกินของไอ้ดีแล้วครับดีแล้ว
โอ้ ละส่งพระอุกอังเอาแม่อลิศเหงื่อแตกแล้ว
สำหรับท่านที่โชคดีหลายๆท่านนะครับซื้อเพียงไม่ถึงร้อยหรือซื้อร้อยหนึ่งก็ได้รางวัลใหญ่ๆเมื่อคืนก็ได้จักรยาน
แอบมาเนาะ
ส่วนใหญ่ก็ซื้อกันสี่สิบห้าสิบบาท
มากับผู้สาวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
สี่สิบหกสิบมั่งร้อยมั่ง ก็ได้รางวัลกันไปสมใจ วันนี้รางวัล
ผมยาวมาก ผมยาวมาก
ก็ ช่วงหัวค่ำยังไม่ ยังไม่เห็นมีรางวัลอะไรที่ออกมา
อุ๊ย อุ๊ย
ลูกสาวลูกสาว
ก็คิดว่าน่าจะน่าจะมีทยอยออกเรื่อยๆนะครับก็เรียนเชิญพี่น้องเข้ามา
ลูกสาวมาแข่งวอลเลย์บอลมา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 
นะ ถ้าหมดคืนนี้แล้วก็พบกันในปีหน้านะครับฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสสุดท้ายสวัสดีครับ
ไอขอบคุณค่ะ
ลูกสาวลูกสาวพ่อการเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ
โอ้ง่วงนอนแล้ว
ลูกสาวพ่อการลูกสาวพ่อการ
เอาไปมัมมัมแล้วก็นอนไปมัมมัม
ไปไป
แล้วก็นอน
หนึ่งสอง
โอ
อุ๊ยน้องสูงกว่าอีก
้ เรียนเชิญเลยนะครับ
อุ๋งอิ๋งตัวเล็กมากอะ
บัตรละยี่สิบบาทเท่านั้นท่านเข้ามา ยี่สิบบาท
ไม่อย่างนี้จะไม่แก่เลยนะ เพราะว่าเป็นคนตัวเล็ก
โอ้ยจำหลานไม่ได้
ขอบคุณค่ะ น้องน่ารักมาก
พอพับนี่นี่นี่ดูดูข้อดูข้อ
อ๋อ คุณพ่อถ่ายให้
วันไม่เบิร์ดซีดแล้ว ไม่เบิดสีแล้วไปแต่งหน้าแล้ว แม่ ทำงานวันไทยแล้ว
วันใหม่ไปยองหัวเจ้าของแล้ว
โอ้แสดงว่าเรียนยังไม่จบประถมยังได้แต่กอไก่ขอไข่อยู่โอ้ได้ออกมาแล้วที่นอนปิกนิกที่นอนปิกนิก อ้าวแม่มาจากบ้านไหน
มามา
มาจากไหนครับ บ้านพระโบได้ที่นอนปิกนิกไปหนึ่ง หนึ่งอันนะครับ
เรียบร้อยค่ะ
ที่นอน ขนาดใหญ่ที่นอนปิกนิกขนาดใหญ่ ก็นอนสบายสบายหมอนนุ่มๆมาจากบ้านทับนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้มีเสียงเฮือแสดงว่ารางวัลใหญ่ออกใช่ไหมครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ
โอ้กระติกน้ำร้อนโอ้โห โชคดีครับยินดีด้วยนะครับได้กระติกน้ำร้อนครับ
ได้ค่ะ
โอ้ไหนๆทางนั้นยกมือจากธกสสาขาหนองบัวใหญ่ เป็นผู้อุปถัมภ์มอบมาเป็นรางวัลให้กับ พี่น้องที่โชคดีที่เข้ามาอุดหนุนร้านกาชาดของเราตั้งแต่หัววัน
เดี๋ยวทีละท่านนะจ๊ะ
เรียนก็เรียนเชิญนะครับท่านพี่น้องทุกท่านที่มาเข้ามาในร้านกาชาดรับประกันว่าทุกท่านได้แน่นอน
อ่า ขอบคุณค่ะ
ทุกใบมี